วันนี้เจนก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมในรายการ UPTOU ค่ะ วันนี้ คุณทุกคนก็ต้องไปทำงานแล้วนะคะ เป็นเวลาวันจันทร์ถึงศุกร์นั่นเองที่ทุกคนก็ต้องไปทำงาน แต่ว่าทำไมเปลือกยังไม่ไป อ๋อเปลือกทำงานสายนิดนึงประมาณบ่ายหนึ่งค่ะ ก็เมื่อกี้ที่เห็นกันคือเปลือกสอนเจ้านี่นะคะ เอ่อเจ้าหมาของเราสอนให้เขานั่ง สอนให้เขาขอมืออะไรอย่างเงี้ยซิดับมีการสอนคำสั่งทั้งหลายค่ะ ให้เขากลายเป็นหมาฉลาดนั่นเอง ตอนนี้เราก็ต้องให้เปลือกเขาสอนกันไปก่อนนี่นี่สอนขอมือแล้วค่ะ เออต้องไปแล้วอ่ะ อยู่บ้านคนเดียวได้ไหมอ่ะไอหมาน้อย บ๊ายบายนะ เดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยมาสอนนะ จบจบ จบไปแล้วนะลูก บ้านคนเดียวได้ไหมเนี่ย ได้เนาะโอเคเหงาตายเลย ยืนมองอ่ะ เอาไปทำอะไรแล้วนะ กัดหนังสือพิมพ์กระจงกระจายแล้วค่ะ <laughs> เล่นอะไรอย่างงี้นะ เล่นได้ไม่เป็นไรหนังสือพิมพ์มันเก่าแล้ว มันก็รู้เรื่องของมันอยู่นะคะ อายุสี่สิบเอ็ดวันเองเหรอ เฮ้ยไม่ดิแล้วถ้าวันหนึ่งมัน มันมันอยู่ไม่ได้แล้วมันก็ต้องตายดิ เจไม่อยากให้มันตายเลยอะ อืม แย่แย่มากค่ะ ซูชิเล่นบอลไปก่อนคนเดียวนะระหว่างรอ ใครกลับบ้านก่อนเนี่ยคนแรกเนี่ย เอ่อเปิดกลับหกโมงเย็นเองนะคะ เปิดยังเป็นทีกริปอยู่ น่าจะเป็นคนตีสเลดปะ เออ คนตีที่มันฉับฉับอะไรเงี้ยเหมือน แนวนั้นแหละ เออ ส่วนนี้กลับห้าโมงเย็นค่ะ นี่กลับไปสามค่ะ แป๊บเดียวโอ้ยอยู่คนเดียวไปสองชั่วโมงเอง ถือว่าเป็นหมาที่โชคดีมากนะแกเนี่ย อืม เอาซูชิไปไหนเอาซูชิ เอา นึกว่าจะเดินออกไปไหนแล้วคะเฮ้ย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 ไม่โอนะอันเนี้ย อันเนี้ยไม่โอนะ อันเนี้ยไม่โอ เดี๋ยวจะตีให้ทำยังไม่โอเลยนะ หนังสือพิมพ์เมื่อกี้ที่เขากัดเล่นมันหายไปเลยค่ะเหลือแต่เล่มใหม่ ที่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวบิวกลับมาบิวดูจดหมายให้หน่อยดีว่า <gasps> บริจาคได้ด้วยค่ะ โดเนท แปลว่าบริจาค จะบริจาคไปไหน บริจาคให้หมดนะคะ บ้านนี้รวยพันหนึ่งเลย เนี่ย บ้านนี้รวย <laughs> บริจาคไปทุกที่ละค่ะ ที่ละพัน อยากจนบ้าง อยากจะใช้ชีวิตแบบหาเงินกันเองอะค่ะ บริจาคให้หมดไปเลย <laughs> ชั่วร้ายมากเป็นเด็กชั่วร้ายค่ะ เป็นเด็กหัวศิลป์แบบชั่วร้ายทำการบ้านนะกลับบ้านมาถึงต้องทำการบ้านก่อนเก่งมากค่ะ ก่อนที่จะไปวาดรูปนะคะ อยากจะเพ้นโอเค นั่งทำอย่างเงี้ยแหละ หมานั่งดู หมาทำอะไรด้วยได้ไหมเนี่ย นั่งดูได้ปะ นั่งดูก็ได้ค่ะ มาขุดอะไรแถวนี้ก็ได้ มานั่งเป็นเพื่อนน่ะ นี่แหละ อย่าทิ้งเลยให้บิวอยู่คนเดียว เจนเหงาแทน celebrate อืมอ่ะ ขุดไปค่ะขุดไป อยู่ด้วยยามเหงาค่ะ ยามทำการบ้านฉันก็มีเธอ <laughs>
Beep.
อีมีการหัวเราะด้วยค่ะ
Zuvu.
ทำไมมันซูมทะไม่ได้แล้วคะ ซูมได้แค่นี้เองอะเสียดายจัง แชะ เรียบร้อยค่ะ ขุดเป็นไงหาอะไรเจอบ้างไหม ขุดต่อเด้ คนมากลบอีกเช่นเดิมค่ะ <gasps> กลบไม่ได้
Hmm.
มันกลบไม่ได้
Hizuda.
ไม่เป็นไรค่ะ ขุดไปแล้วขุดไป แต่อย่าขุดอีกแล้วกันเดี๋ยวพื้นพัง
Kluva.
โอ้กลับบ้านมาด้วย energy ที่หมดเลยนะคะ สงสัยทำงานเหนื่อย ไปจับโจรมามั้งน่ะ ไปอาบน้ำนอนปะอาบน้ำ เฮ้ยอาบน้ำเต็มแล้วนี่หว่า นอนเลย ไม่เป็นไร นอนเลย นอนเลย ง่วงละ ไม่ไหว โอ้วันวานนี้หาเงินเก่งเหมือนกันนะเนี่ยพวกเรา แม่อีกคนกลับมาร้อยหนึ่งอีกคนกลับมาสี่ร้อยอะไรเงี้ย โอ้โห แจ่มเลยค่ะ แจ่มแจ่มมาก หาตังค์กันเก่งบ้านนี้ ใครบริจาคกันได้อีกวะ คือเจนอยากให้ทุกคนบริจาคมากอะ แบบอย่าทำให้เขาตังค์น้อยๆ มันเยอะเกิน บางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่ไม่ดูไม่จริงปะ ดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ค่ะ ไปเที่ยวกันดีกว่าครอบครัวนี้ <laughs> เจนอยากให้เขาไปเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยว เจนพาทุกคนไปเที่ยวดีกว่า โทรศัพท์ โทรศัพท์ เปลือก เปลือก เอ้ย โทรศัพท์ดีว่า เออ อยากไปเที่ยว โทรปาร์ตี้ เขาซิม เช็คโซเชียลกรุ๊ป นี่ travel อยู่แถวนี้ค่ะ ก็ travel ค่ะ เที่ยวค่ะ เราอยากเที่ยวกัน นี่วันนี้เราต้องเที่ยวอ่ะ เอาเลย เยี่ยม
Vazorble Shubi Vazorble.
ซูโบโทรศัพท์เคสสีดำค่ะ สอขอบขาวด้วย เท่ดิ ไปเที่ยวกันให้หมดเลยค่ะ เอาแล้วหมา ไปไม่ได้อะไปประเทศอะไรดี เจนอยากให้ไป จีนปะ จีนหรือฝรั่งเศสอียิปต์เนี่ยบ่อยๆแล้วไม่เอาละ อืม ไปไหนดีหนึ่งไม่เอาเราต้องร้องเพลง หนึ่งสองสามปะหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ I am เจอรี่จักกะจี้หัวใจ I am ตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ไปจีนค่ะเรียบร้อย <laughs> โอเคค่ะสองหมื่นนะคะไปทีนี่โหดกันนะตังค์เหลือสองหมื่นเลย เยี่ยมเอาสองพัน เจนเห็นพี่ครับไม่เห็นไม่สองหมื่นเออเหนื่อยตายเลยเมื่อกี้ ไม่เหนื่อยนะเนี่ย อ้าว อ๋อนี่จะเสียงรถไปนึกว่าไม่รอกันแล้วค่ะ แม่ตื่นแล้วเราแม่ปวดหลังอยู่เลยทำงานไปนอนในรถต่อได้ไม่เป็นไรหรอกไปเราไปเที่ยวกัน โอเคเดี๋ยวเรามารอเวลาโหลดก่อนนะคะมันนานอยู่ อ่าเรามาถึงประเทศจีนแล้วค่ะนี่ก็คือกำแพงเมืองจีนนี่เองเมื่อกี้ที่ผ่านมานะฮะ ว้าวเป็นไงบ้างนี่ประเทศจีนของเราที่เรามาเที่ยวกันนะคะวันนี้เสียดายมีแค่สามประเทศเองเนาะ น่าจะมีอะไรเยอะแยะนะคะฉันว่า โอเคค่ะมาถึงแล้ว พวกเรา อยู่ห้องไหนกันนะไม่เห็นรู้เรื่องเลย เราต้องอยู่ห้องไหนแล้วเนี่ย ห้องนี้เหรอไม่เออห้องนี้สามคน ก็น่าจะพอมั้ง หรือว่ามันเลือกที่ให้เองแล้วอัตโนมัติ หรือเปล่า โอ้ set out bed out ship <laughs> หัวใจเบิกบานเลยค่ะ my love อ้าวหายไปละ ไหนดูซิห้องนอนที่มันมีอะไรดีๆหน่อยแบบ แบบว่าเจ๋งๆอะค่ะ ดีสุดก็แค่นี้เองเหรอ แค่นี้ก็แค่นี้ค่ะ อยู่ห้องนี้กันละกัน นี่มาเปลือก set bed เลยตั้งเตียงเป็นของอันนี้ให้ลูกค่ะ อันนี้ตั้งเตียงเป็นของภรรยาอันนี้ตั้งเตียงเป็นของตัวเองค่ะตัวเองต้องอยู่ริมหน้าต่าง <laughs> ดีเอามาก็เป็นหน้าต่างกับทุกคนนี่ว่ะดีสุด โอเคมานี่มาเนี่ยห้องเรา ตั้งค่าเลยมาเข้ามา ห้องเราเอง เรียบร้อยเห็นหน้าต่างห้องเรายัง นั่นแหละนอนกันพ่อแม่ลูกสามคนนะคะ จริงกับพ่อแม่น่าจะนอนตรงนี้แต่ว่าไม่อยากทิ้งลูกค่ะก็ไปนอนเป็นเพื่อนลูกอะสามคนเป็นห้องสามคน นี่ก็ไปกลับไปคุยกับแม่นะคะเอาเอาอีกแล้วนิสัยชั่วร้ายเนี่ยเลิกสักทีเถอะ มีกรอบรูปอะค่ะ อยากซื้อกรอบรูปให้จัง กรอบรูปที่เอาไว้วาดรูปอะค่ะ น่าจะลากใส่กระเป๋าได้นะตอนมา ไปอ่านหนังสืออาร์ติสมาดิป่ะ อืมหนังสือ มีหนังสือภาษาจีนนะจะอ่านออกไปเนี่ย เอาเถอะค่ะ เสริมสร้างความทักษะความกันเกี่ยวกับภาษาเนี่ยให้เขาหน่อย อ่านไปแล้วไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยจะรู้เรื่องมันเนี่ยอีพี่สาวสวยจังเขา แต่ยังไม่เห็นหน้าเลยว่าสวยหรือเปล่าอุ้ยดูเหมือนสวย สวยค่ะ สวยค่ะ ไปคุยกับพี่สาวก่อนไหม friendly ก็สวยนะ แต่งตัวก็น่ารัก เลิกอ่านแป๊บนึงเดี๋ยวไปคุยกับพี่สาวแป๊บนึงครับ พี่สาวครับ พี่เป็นใครนี้ มาคุยกับผมหน่อยดิ
Bazoo.
พี่ครับ อืมสวัสดี ฟังพี่นะ เนี่ยแถวเนี้ยมันมันมันข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยดีเลยอ่ะที่น่าเขาอืม เนี่ยแม่ผมอ่ะสวยแต่งงานกับพ่อผม พ่อผมก็หล่อด้วยนะ ไม่ใช่ไม่หล่อนะครับ พ่อผมนี่ผู้หญิงจีบจีบกันตรึมทุกวันเลยค่ะ อ๋อแล้วแม่ไม่หึงเหรอลูกเฮ้ยพ่อผมนะเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ ไม่หึงแน่นอน พ่อหนูเนี่ยนะใช่ใช่คนที่ดังสองดาวปะที่ที่เป็นดาราใน ประเทศนั้นน่ะเออไม่รู้ในนี้เป็นประเทศอะไรไม่รู้แต่รู้แต่แค่ที่เราอยู่นี่จีนค่ะโอเคพี่ชอบสีเขียวนะคือเรื่องใหม่อ่ะพี่ชอบสีเขียวนะ แล้ว
Got.
เราอ่ะชอบอะไรผมชอบดำครับผมชอบผมว่าสีดำนี้มันเป็นสีที่เราสามารถมองได้ลึกนะคะผม
Ya Blanc Mimsy
แต่พี่ชอบสีเขียวอ่ะพี่ว่ามันดีกว่านะเจ้าพี่ดีชอบสีเขียวเข้มอ่ะ
Yitharu.
เออชอบก็ชอบครับ ผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบอะไรอะไรวะเนี่ยไส้กรอกเลยครับดูไม่ออกเลยค่ะมันคืออะไรอ้าว ไปคุยเข้าผิดทางกันเฉยเลยค่ะ เนี่ยเนี่ยโอ้กระซิบกันอีกแล้วนะคะว่าอืมแต่เสียงมาแต่เสียงมานี่ปากแทบพังเลยอะ <laughs> Read something นะคะไปอ่านอะไร อะไรเนี่ย มานั่งอ่านหนังสือพร้อมหน้าพร้อมใจก็ดีนะคะแต่เนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย เข้าพวกเข้าไป ดูเหมือนหล่อนะจริงๆนะแต่ถ้าผอมอะหล่อ เอาเถอะ <laughs> ออกกำลังกายไปเฉยๆค่ะไม่มีเสียงเพลงก็อยู่ได้นะ เนี่ยอ่านต่อค่ะ เผื่อจะเก่งภาษาจีนขึ้นแล้วนี่คือ ไปกันทุกคนได้ไหม ทำไมมันรู้สึกพบรักทุกคนเลยวะ สามีทั้งภรรยาสงสัยทำอะไรดีๆให้กัน โอ้เพลงจีนแจ๋เลย จีนแจ๋เลยค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างสำหรับที่นี่เอาไปเที่ยวที่ไหนกันดีคะ ไป ไหนดูซิว่าที่ไหนน่าสนใจนะคะเราก็จะไปที่นั่น อยากไปฝึกกังฟูวิทยายุทธกังอ้าวแล้วขับออกมานี่ไม่ไม่เรียกลงเรียกลูกอะไรกันก่อนเลย โอ้โห ปล่อยทุกคนยังอยู่ที่โน่นอยู่เลยค่ะ พ่อแอบชิ่งมาคนเดียว ไม่มันเดิน อ๋อ เขาเดินบนสายพาน เออ เมื่อกี้เจกำลังหาที่นี่พอดีเลยมาพอดีค่ะ อยากฝึกวิทยายุทธกังฟูค่ะ ทุกคนมาที่นี่ค่ะ เฮ้ยมากับลูกดิ อันตราย นะ แต่จะนั่งรถไล่กันมาก็ไม่รู้นะคะ <laughs> พ่อแกมีรถคนเดียวค่ะ ไป ไปเรียกลูกก่อน ไป ไปกับแม่ลูก แม่จะพาไปเที่ยวนะ แม่ไม่ชอบธรรมชาติ แต่ว่าแม่ก็อยากจะพาไปเที่ยว ไปไป เรียบร้อยค่ะ เอาเปลือกกลับแล้วเหรอ เออไม่ใช่ เมื่อกี้เห็นใครเหมือนเปลือกมากเลยนะ เจรู้สึก เจนเห็นเหมือน ไม่ใช่เหมือนธรรมดาด้วย ไปไหนกันแหละ อืม อยู่นี่ค่ะ
Narbo Positive.
นี่ไง ชุดคล้ายๆอะสี
Lana.
โถ่เอ้ยผู้หญิงอ้วน
Goop.
เฮ้ย บอกให้ไปกับแม่ คุณพระ ไม่ฟังกันเลยค่ะ แย่จริงๆ แม่ แล้วมันไกลด้วยนะ มันไม่ใช่ใกล้ๆนะ บอกให้ไปกับแม่ ไม่ไปค่ะ ไม่ไป เฮ้ยเปลือก เอ้ย บิว เอ้ย บิว บิวมานี่ บิวมากับพ่อแม่ไปคุยกับใครก็ไม่รู้อ่ะ โอ้เซ็งเป็ดเลย นี่ค่ะ มาฝึกวิทยายุทธกังฟู กังฟูแพนด้า <laughs> ไหน นี่มาฝึกกันคนละอันสองอัน เปลือกก็มาฝึกอันนี้ อยากฝึกอันเนี้ย มีปัญหาไหม ออกไปดิ <laughs> อย่าเข้าคอร์สเรียนค่ะ อ่า เด็กฝึกไม่ได้ค่ะ เสียดายจัง เยี่ยม <laughs> ครอบครัวนี้อยากฝึกค่ะ เอาไป นี่เธอ ผมอยากต่อครับ ถ้า <laughs> ถ้ายังอยู่ได้ก็อยู่นะ ทำ ทำท่าเป็นยืนรอนะ แกก็ไม่สนใจอะไรกัน เอาปวดฉี่ค่ะ มามามาออกกำลังกายกัน อืม ไฮยีน นี่เน่าเลยค่ะ นี่บิวมาถึงแล้ว เปลือกนี้ใช่ย่อยนะคะ <laughs> ดูท่าเขาอ่ะ ดู ดูท่าคน คนต่อยไม่เป็น ตลกอ่ะ ตลกยิง ฮาเลยอะ Capture moment แล้วถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ เออ เมื่อกี้จึงกดผิดแล้วนะ กดมั่วนั่นน่ะ ตลกอ่ะ เตะอะไรเนี่ย ฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้สวยหน่อยดิ เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่
Flu.
ฮามากอ่ะ นี่เป็นไงคะเขามีวิทยายุทธกังฟูนะคะ You want to share memory อ่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งแชร์ ต่อยเลย ต่อยมันเลย ชอ โอ้ชอ สะบัดมือนี่เหมือนนางปลำเลยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนวันนี้ก็แค่นี้กันก่อนเนาะ ใครอยากรู้ว่าประเทศจีนนี่มีอะไรต่อไป เดี๋ยวเจนก็จะถ่ายถ่ายไปดูอีกนะคะ แต่ว่าเจนมีข่าวร้ายข่าวหนึ่งมาบอกว่า The Sims สาม ซีรีส์นี้ใกล้จะจบแล้วนะคะ เจนก็ อยากที่จะหยุดทำไว้แค่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าใคร ถ้าใครไม่อยากให้มันจบหรืออะไรเงี้ย ก็ อืม ก็ต้องเสียใจด้วยอย่างแรงเลยค่ะ โอ้ย <laughs> จะมาตีมาตรงมาตีมาเบะมาเบะ <laughs> ชอบท่าบัตรจริงๆเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แต่ถ้าใครอยากติดตามตอนต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe channel กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ see you later ค่ะ บ๊ายบาย โอ้พี่สาวแกตัวเหม็นเขียวเลย
Dabas.